สวัสดีครับ เช้าวันหยุดนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 3 มิถุนายนนะครับ วันหยุด <coughs> วันหยุด วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องตัว กวักมรกตที่ เป็นลักษณะนี้ นะครับ ที่เป็นลักษณะ เหมือนกับ เขาอะอันนี้เป็นกิ่งเนาะชำกิ่ง แล้วเขามีอาการเน่าข้างบนอย่างนี้ มีอาการเน่า ตรงบนตรงนี้นะครับ แต่ว่าข้างล่างเขามีโขกแล้ว โขกคือเป็นลักษณะที่เป็นเหมือนกับหัวมันแก้ว ลักษณะนั้นแล้วยอดใหม่ของเขาจะโผล่ออกมาตรงโขกตรงนั้นเอง เนี่ยบางคนนะครับที่เห็นชำรากที่เห็นเน่าๆอย่างเงี้ยบางคนเขาทิ้งนะครับ เขาทิ้ง คือแบบว่าเอาตัดทิ้งไปเลย ก็คือตัดแล้วก็ทิ้งไปเลย แล้วว่าเดี๋ยวตรงนี้ข้างบนนี้มันจะลามลงมาเรื่อยๆมันจะเน่าลงมาเรื่อยๆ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 จนถึงโคนมัน และสุดท้าย ตรงนี้ส่วนตรงนี้จะติดกับโขกข้างล่าง แล้วสุดท้ายตรงนี้เขาก็จะหายไป แต่ทุกคนพอเห็นหายไปหมดแล้วเนี่ยเขาก็เลยมองว่ามันตายแล้ว จริงๆเขายังไม่ตายนะครับเขายังไม่ตายนะ เขายังไม่ตายนะเขายังคงสภาพที่จะพร้อมที่จะงอกแตกขึ้นมาใหม่ ต่อเมื่อถ้าโขกเขายังมีสภาพที่สมบูรณ์นะครับ โขกเขามีสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีการเน่าเสียอะไรต่างๆเขาสามารถที่จะแตกขึ้นมาใหม่ได้นะครับอย่าทิ้งนะครับ อย่าทิ้งนะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นกวักมรกตด่างอย่างเงี้ยมันราคามันก็ค่อนข้างที่จะแพงเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมชำใบเอาไว้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้คือเป็น ที่ผมชำใบ สังเกตนะครับ ข้างล่างข้างหลังเนี้ยตรงเนี้ย ใบเขานะฮะแล้วเนี้ย ที่งอกขึ้นมาเนี้ยคือมันงอกมาจากโขกของเขาที่อยู่ใต้ดิน นะฮะใบสังเกตใบเขาจะเริ่มเน่าลงมามันเหมือนเคสเดียวกันกับตัวนี้เลย นี่เป็นเคสเดียวกับตัวเนี้ยมันจะเน่าเหมือนกัน นะฮะด้วยที่ว่าเขาอ่ะ เหมือนกับว่าเขา ได้สร้างโขกขึ้นมาแล้วประมาณนั้นเขาก็เลยจะทิ้งในส่วนของตัวที่เป็นใบพวกเนี้ย ทิ้งไปได้ประมาณนี้อันนี้ใบของเขาก็จะเริ่มเน่าลงไปเรื่อยๆแต่ว่าส่วนตรงนี้ที่งอกมาใหม่คืองอกจากโขกเขามันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ นะครับ มันขึ้นมาเป็นอย่างนี้ นะฮะนี่ อันนี้การงอกของเขาอ่ะส่วนมากถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นกวักมรกตด่างเนาะอัตราการงอกที่ออกมาเนี่ย มันก็จะมีเผือกบ้าง ด่างบ้างแต่ส่วนมากอ่ะเกือบ 70% อ่ะมันจะเป็นเผือก นะครับแต่ต้นนี้เป็นชำใบ นะฮะเป็นชำใบ มันก็อันนี้มันก็คือมีเผือกหนึ่งใบ แล้วก็ด่าง1ใบนะครับผมอย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งถ้าเกิดสมมติว่าลักษณะของการที่ว่าเขาเน่าไปแล้วหมดแล้วแล้วตัวหน่อตัวนี้ยังไม่โผล่มาเนี่ยอย่าทิ้งนะก็ยังเก็บไว้ได้นะรอให้เขาแทงขึ้นมาเองอย่าเพิ่งทิ้งเขานะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ สังเกตไหมครับผมไม่ทิ้งโขกเขานะเห็นนะโขกไหมครับเห็นโขกไหมเนี่ยโขกเขา เนี่ยครับตรงเนี้ยโขกเขา ตอนแรกไอ้ใบพวกเนี้ยตรงเนี้ยยังไม่งอกหรอกมันมีโขกเขาอยู่ เนี่ยแล้วผมก็เลี้ยงต่อมาเรื่อยๆนะฮะ เลี้ยงมาเรื่อยๆ จน เขาแตกขึ้นมาใหม่ลักษณะนี้ นะครับเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ลักษณะนี้เป็นอย่างนี้ เนี่ยแหละ อย่าทิ้งเขาเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่เองถ้าเกิดเขามีโขกที่สมบูรณ์อยู่ใต้ดินเนาะ โอเค อันนี้แหละครับ ผมเลี้ยงไว้ผมมาดูให้ดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้จะเห็นได้ชัดหน่อย คืออันเนี้ยก็เป็นโขกเหมือนกันที่อยู่ใต้ดินแล้วเน่าใบมันเน่า กิ่งเน่าผมก็ยังไม่ทิ้งเขามีโขกอยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะ เขาเริ่มแตกขึ้นมาใหม่แล้ว เห็นไหมฮะเขาเริ่มแตกขึ้นมาใหม่แล้ว เป็นใบอันนี้น่าจะเป็นใบด่างด้วย เนี่ยครับ น่าจะเป็นใบด่างด้วยนะเนี่ยโฟกัสได้ไหมเนี่ย น่าประมาณนี้ ลองดูก่อน เนี่ยฮะอย่าทิ้งนะครับเพราะเขาก็มีโขกอยู่ข้างล่างอย่าทิ้งเขานะเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาเอง นะครับเนี่ยดูโอเคแล้วอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ในเรื่องของการแตก อาจจะเป็นใบเผือก 70% เลยทีเดียวนะฮะช่วงการเพาะใบหรือว่าเป็นช่วงที่เพาะจากกิ่งเองก็ตามนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ว่า เขาแตกออกมาเป็นลักษณะนี้อันนี้เป็นตัวเนี้ยเป็นกิ่งชำใบแต่เขาก็ออกมาเผือกใช่ไหมฮะ มาเผือก แต่ทีนี้ ผมจะมีวิธีการอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวผมจะตัดตัวเผือกนี้ออก นะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เขาสร้างตัวกิ่งขึ้นมาใหม่ นะฮะสร้างกิ่งขึ้นมาใหม่ ถ้าเกิดสมมติเขากิ่งขึ้นมาใหม่แล้วขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเขาไม่เผือกเขาโอเคอันนี้จะได้เราก็เลี้ยงต่อไว้แต่ว่าถ้าเกิดว่ากิ่งเผือกนี่ตัดทิ้งเลยอย่าเสียดายนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาสารอาหารจากที่ดินเนี่ยมาเลี้ยงกับพวกใบพวกนี้ นะฮะมันจะทำให้เขาไม่แตก หน่อขึ้นมาใหม่ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นการตัดทิ้งไปปุ๊บเขาจะเอานำสารอาหารที่มาอยู่เลี้ยงใบพวกนี้ เข้าไปเลี้ยงกับตัวใบใหม่ กิ่งใหม่ที่ก็จะงอกออกมานะฮะอันนี้ก็คือตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะว่าเลี้ยงต่อไปเดี๋ยวเขาก็จะเน่าแล้วเขาก็จะเสียเพราะด้วยว่าเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้ นะครับตัดทิ้งไปได้เลยตอนนี้แล้วก็จะเหลือเฉพาะกิ่งเฉพาะกิ่งตัวนี้เอาไว้ นะครับโอเคทีนี้ถ้าเกิดเราสมมุติว่าเราไม่ตัดทิ้งมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่ครับ ไม่ตัดทิ้ง แต่อันนี้โอกาสค่อนข้างที่จะผมดูแล้วนะจากที่ผมเลี้ยงมานะมันค่อนข้างที่จะ เกิดมามันก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนได้น้อยเหมือนกันคือใบของเขาเนี่ยใบของเขาเนี่ยเขาจะเริ่มสร้างเม็ดสีขึ้น ฮะเม็ดสีขึ้นตามใบใบเขาก็จะเริ่มเขียวขึ้นเขียวขึ้นแต่ว่าเขียวไม่ 100% นะ ก็คือมันเริ่มเขียวขึ้นมีความเขียวซึ่งตรงซึ่งอันเนี้ยผมจะไม่ตัดเพราะอะไรก็คือว่าเนี่ยเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆจะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมฮะ ซึ่งความเขียวของเขาเองอ่ะมันจะตอนนี้มันจะสังเคราะห์แสงได้แล้วพอสังเคราะห์แสงได้ผมก็จะไม่ตัดเขา เพราะใบเนี้ยมันจะไม่ไหม้แล้ว มันจะไม่ไหม้เพราะเขาสังเคราะห์แสงได้มันจะไม่ไหม้ นะครับ เนี่ยพอมาเริ่มเขียวมาอย่างเงี้ยอันนี้โอกาสที่จะเป็นอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะประมาณ 50-50% เนาะถ้าเราเลี้ยงตัวใบ ที่เป็นขวัก เผือกอะที่มันออกมาเผือกอะนะฮะจะเลี้ยงให้เป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันค่อนข้างประมาณ 50% อันเนี้ยผมสังเกตจาก 1 ในเรื่องของดิน 2 แสงแล้วก็สภาพอากาศด้วยมันจึงทำให้เขาเปลี่ยนสีจากใบสีขาวเป็นสีเขียวเริ่มทีเขียวสีเขียวทีละนิดเนี่ยมาก็ค่อนข้างที่จะประมาณ 50-50 แหละประมาณนี้ที่ผมเลี้ยงมานะมันจะเป็นลักษณะนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้แล้วเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าไม่ต้องตัดทิ้งหรอกครับเพราะเขาใบเขาก็ไม่ไหม้ตัวเนี้ยต้นเนี้ยผมเลี้ยงมา2 เดือนแล้ว นะฮะที่ใบสีเขียวเขียวเอ้ยที่เริ่มมาเขียวเขียวเนี่ยเริ่มมา2 เดือนแล้วเขาก็ใบเขาก็ไม่ไหม้นะฮะใบเขาก็โอเคมันก็เหมือนว่าดีขึ้นแล้วทีนี้ผมก็จะไม่ตัดทิ้งนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูอีกกิ่งหนึ่ง นี่กิ่งนี้ เห็นไหมครับ นี่ พอไอ้เจ้าเริ่มใบเขียวๆมาขึ้นมาลักษณะนั้นน่ะ แล้วพอผมเลี้ยงไปอันนี้คืออีกต้นหนึ่งเนาะเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเขาก็สร้างเม็ดสีเขาขึ้นมานั่นแหละ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็กลับกลายเป็นด่างแล้ว เนี่ย ดูนะผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นเหมือนกันทุกต้นไหมแต่ที่ผมทำอ่ะมันก็เป็นอย่างเงี้ยที่เห็นนะฮะ เนี่ยก็คือเขาจะสร้างเม็ดสีขึ้นสร้างมาขึ้นมาเรื่อยๆจากใบเผือกนะ สร้างขึ้นมาเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะมี เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยก็คือด่างมาเขียวมาบ้างอะไรมาบ้างมันก็คือออกมาด่างเหมือนกันดูด้านหลังใบเขา เนี่ยครับ เขาสร้างเม็ดสีของเขามาขึ้นมาเนาะ สร้างเม็ดสีจากบนใบของเขาขึ้นมาเขาทีนี้เขาก็เริ่มจากเผือกเขาทีนี้เขาก็ไม่เขาก็ อะไรอ่ะไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่ตายอ่ะไม่เน่าอ่ะประมาณเนี้ยถ้าเกิดเขาสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยได้นะเนี่ยประมาณเนี้ย เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เลยอันนี้แต่ว่าอันนี้ไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็น ทุกใบเผือกหรือเปล่า แต่ส่วนมากที่ผมดูมันเห็นค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเกิดที่ผมเลี้ยงมาน่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ค่อนข้างน้อยนะ ค่อนข้างน้อยคือการ สร้างเม็ดสีบนใบเขาอะค่อนข้างน้อย ประมาณนี้โอกาสที่จะเป็นอย่างนี้ก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกัน อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้คือการก็คือผมมาแนะนำกันเนาะว่าจริงๆนะแล้วในเรื่องของว่าถ้าเกิดเขามีโขกแล้วอ่ะก็คือ ไม่อยากจะให้ทิ้งเขาไป นะฮะก็อยากจะให้เขาจะก็อยากจะให้เขาเลี้ยงเขาอ่ะ ให้เลี้ยงเขาต่อไปเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาเองบางคนก็เห็นว่ามันไม่มีอะไรแล้วบนหน้าดินไม่มี ใบไม่มีต้นแล้วก็เลยตัดสินใจทิ้งไปนะฮะอย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งก็คือว่าเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับในเมื่อเกิดเขามีโขกแล้วก็ ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมาเอง ประมาณนี้เดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้ายังไงก็รบกวนติดตามให้ผมนิดนึงนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปลง ให้ดูต่อๆไปมีสาระอีกเยอะครับที่ผมพอจะรู้แล้วก็จะมาแบ่งกับปันสำหรับเพื่อนๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.